เพื่อนๆ เคยรู้สึกบ้างไหมคะว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันต้องดีกว่านี้ก่อน คนถึงจะรัก หรือฉันต้องสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะมีคุณค่า ในหนังสือ The Gifts of Imperfection ดร.เบรเน่ บราวน์ นักวิจัยด้านความเปราะบาง บอกว่า สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่เต็ม ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น เพราะความเปราะบาง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือหลักฐานว่าเรายังมีหัวใจ ยังกล้ารู้สึก ยังกล้าเปิดใจ ยังกล้ารักใครบางคน ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำทุกอย่างให้ดี แต่คือการกล้ายอมรับว่าเราต้องไม่ดีทั้งหมดก็ได้ เราอาจยังพลาดอยู่บ้าง ยังเศร้า ยังโกรธ ยังไม่เก่งพอ แต่เราก็ยังมีคุณค่าเหมือนเดิม ลองเงียบฟังเสียงในใจดูนะ เสียงที่บอกว่าเธอไม่ต้องพยายามเป็นใครเลย แค่เป็นตัวเองก็ดีที่สุดแล้ว ถ้าวันนี้คุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใครบางคน อยากให้คุณพิมพ์ไว้เลยว่า ฉันเพียงพอแล้ว แม้ยังไม่สมบูรณ์ ให้ข้อความนี้คอยย้ำกับใจของคุณเองในวันที่หลงลืม เรื่องราวดีๆ ยังมีอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลย